สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันที่23มีนาคม66ค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดปุ๋ยหมักไว้ถ้าใช้เองเถาะพี่น้อง วัสดุอุปกรณ์ของเฮาก็มี ใบก้ามปู5กระสอบ ไปกวดมานำอัน ที่มีต้นก้ามปู แล้วก็มีขี้งัว2กระสอบกับคู่หนึ่ง ใบก้ามปูอีกคู่หนึ่งแล้วก็ขี้เถ้า ที่เฮาใส่ในครัวเรือนเฮาหั่นล่ะพี่น้อง แล้วก็มีห้ำแบบโรงสีน้อยนะพี่น้องโรงสีครอบครัวเทิงแกบเทิงห้ำมันบดออกมานำกัน แล้วก็มี น้ำเนาะสำคัญ กากน้ำตาล ตอนนี้เพิ่นก็ผสมกากน้ำตาล ในน้ำนี่เฮาก็ผสมอันนั้นไว้แล้วพี่น้องเพิ่นว่าให้ถิ่มไว้5 นาที ผสมพอดอสองนะพี่น้อง กรมพัฒนาที่ดินเพิ่นแจกก็เลยเอามาใส่ แล้วก็มีน้ำหมักชีวภาพ นี่ก็กรมพัฒนาที่ดินเพิ่นแจกคือกัน2ขวดนี่ อันนี้เป็นของเฮาเองจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับ จุลินทรีย์หน่อกล้วย อันนี้ก็หมักไว้หึงเลยล่ะพี่น้องมันทำบ่ทัน แนมเบิ่งคือบ่ทันเลยเปื่อยแต่ว่าหึงแล้วพี่น้อง อันนี้เฮาอัน สมกากน้ำตาลแล้วเฮาก็มาเทใส่น้ำที่เฮาอัน ผสมพอดอสองไว้แล้ว ถังนี่ถัง30แกลลอน ก็เติมจุลินทรีย์ลงไป แล้วแต่เฮาสิใส่พี่น้องกะเอาอัตราส่วนกะบ่แน่บ่นอนดอก กะเอา มีหลายกะใส่หลาย บัดถ้ามันบ่พอเฮาก็จั่งเพิ่มอีกก็ได้น้ำเฮาก็จั่งเปิดใส่อีก ตัวนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใส่เปลือกไข่นำ เฮ็ดเองพี่น้อง จุลินทรีย์หน่อกล้วย เร่งการเจริญเติบโต ใส่เทิงน้ำเทิงเนื้อมันโหลดก็ได้คันมันไหลลง เอาหน่อกล้วยอ่อนๆมาเฮ็ดไว้นะพี่น้อง มาหมักใส่กากน้ำตาลใส่อันนั้นไว้ คนส่วนผสมให้มันเข้ากันเด้อพี่น้อง เพิ่มน้ำใส่อีก เฮ็ดแห้งหลายมันเหี่ย เสียดาย ของดีๆทั้งนั้น เทื่อนี้เฮาเทใบก้ามปูพี่น้อง อันนี้ก็มีอันในถั่ว เปลือกถั่วนะพี่น้อง เปลือกถั่วพุ่มกับขี้งัวเก่าที่เฮาเฮ็ด อันเก่ามันเหลือเล็กๆน้อยๆ เฮาก็บ่เป็นหยัง เฮาก็ใส่นำกันแหละพี่น้อง อันที่มันย่อยสลายได้ เฮ็ดปุ๋ยหมักไว้ถ้าใช้เองก็ลดต้นทุนพี่น้อง เกลี่ยให้มันเสมอกัน อันนี้เฮาสิเฮ็ดเป็นชั้นเป็นชั้นเด้พี่น้อง ขี้งัวมาใส่ แล้วก็ขี้เถ้า ขี้เถ้านี่ก็มีอันสารอาหารหลายอย่างพี่น้อง เพิ่นบอกว่ามีซิลิคอน แคลเซียม โพแทสเซียม กับซิลิกา เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ซิลิกาก็มี ซิลิกานี่เฮ็ดให้พืชเจริญเติบโต ใบหนา ใบเขียวพี่น้อง โพแทสเซียมนี่ก็มีบ่หลายปานใดเพิ่นว่าเนาะ มีแคลเซียมนำ ตอนนี้เฮาก็ใส่ห้ำหยาบพี่น้อง ต่อไปก็เป็นการหดพี่น้อง หดให้มันเปียกๆ หดให้มันทั่ว น้ำจุลินทรีย์ที่เขาไปย่อยสลายอินทรีย์วัตถุให้มันเปื่อยนะพี่น้อง ให้มาเป็นอาหารพืชได้ง่ายๆ ให้พืชเอาไปกินได้ง่ายๆ ขี้เถ้าใส่หลายๆก็ได้พี่น้อง มีอิหยังหลายก็ใส่ไปโลดนะพี่น้อง บ่ต้องอันวิตกกังวลหรือว่าอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ เฮามีอิหยังเฮาก็เฮ็ดตามเฮามีหั่นล่ะพี่น้อง มีบ่มีเฮาก็บ่ใส่นะพี่น้อง เฮาก็เอาวัสดุอันที่เฮาหาได้มาเฮ็ดให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ จนมันอันเบิดอันวัสดุของเฮาพู้นล่ะพี่น้อง เกลี่ยอันกองปุ๋ยของเฮาให้มันสม่ำเสมอพี่น้อง ชั้นสุดท้ายแล้วก็ หดด้วยจุลินทรีย์พี่น้อง เพิ่นเอาขี้เถ้าไว้ทางเทิง บัดอันหดน้ำเปียกซุ่มพอดีแล้วเฮาก็ เอาผ้ายางมาคลุม ผ้ายางสอบปุ๋ยเฮาหั่นล่ะพี่น้อง เอามาคลุมแล้วบัดเทื่อนี้ก็หาแนวเต็งไว้ หาไม้หาหยังมาเต็ง แล้วแหละพี่น้องบัดเทื่อนี้ เฮาก็สิเอาอันนั้นมาปกอีกชั้นหนึ่ง ก็เฮ็ดคือกันนี่ล่ะพี่น้อง เอามาปกบังแสงไว้ หากระสอบเก่ามาเฮ็ด มื้อนี้มันลมแฮง ก็ทุลักทุเลแหน่จักหน่อยพี่น้อง ส่ำนี่ก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสุดท้ายก็สิพาพี่น้องมาเบิ่ง ธรรมชาติ ต้นสะเดา กับ โรงปุ๋ยน้อยๆของเฮาพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ ที่ติดตามรับชม ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยขอ โทษพี่น้องไว้ซะก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เอาไปปรับใช้ได้ค่ะพี่น้อง มีหยังดีๆก็สิมาบอกกันอีกคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ